ปี สองพันยี่สิบ นะครับ ได้เข้ามามีส่วนร่วมในการทำชุดประจำชาติ เป็นสิ่งที่เราไม่คาดหวังเลยว่าเราจะได้มายืนจุดๆนี้ เรากล้าที่จะคิด และกล้าที่จะทำ แล้วเราสามารถทำได้จริง ไม่ใช่ว่าเราคิด ออกแบบให้อลังการ แต่ว่าเราไม่สามารถทำมันได้ อันนั้นก็จะไม่ถึงจุดหมาย ทำยังไงให้ชุดสามารถบอกเรื่องราวด้วยตัวมันเอง และให้คนที่เสพชุดเราอะรู้สึกอินไปกับชุดนั้น โดยไม่มีคำพูดหรืออะไรต่างๆ สวัสดีครับ อาร์ตนะครับ อัครัช ภูษณพงษ์นะครับ ดีไซเนอร์ออกแบบชุดประจำชาติ แล้วก็งานศิลปะทั่วไปครับ ตั้งแต่เด็กนะครับ เราได้เห็นเวทีนางงาม แล้วมีการประกวดรอบชุดประจำชาติ ตอนนั้นก็ปี สองพันแปด เป็นปีของพี่แก้มกวินตาครับผม สวมใส่ชุดมวยที่เป็นชุดมวยไทยครับ แล้วรู้สึกว่ามีการรังสรรค์ชุด create ชุดที่มีความเป็นไทย เป็นแรงบันดาลใจเล็กๆ ที่เราอยากจะได้คิดและออกแบบชุด อาจจะเป็นด้านพรสวรรค์ที่เราชอบทางด้านศิลปะแต่ตั้งแต่เด็กนะครับผม พ่อกับแม่คอยสนับสนุนระหว่างเรียนมหาลัยครับ ก็มีตั้งแต่การทำงานโฟม ออกแบบเวที ออกแบบฉาก ก็สะสมประสบการณ์ตรงนี้ครับ เป็น เป็น เป็นพื้นฐาน
มิสแกรนด์กาญจนบุรี ชุด
จุดเริ่มต้นจริงๆก็คือปี
อนุสรณ์แห่ง
สองพันสิบเจ็ด ครับ เราได้มีโอกาสออกแบบชุดประจำจังหวัดให้กับบ้านเกิดของเรา ก็คือผมเป็นคนจังหวัดกาญจนบุรีครับ ทางจังหวัดได้มีการประกวดออกแบบชุดประจำจังหวัดขึ้น เพื่อให้คนในจังหวัดได้แสดงศักยภาพ การออกแบบชุดก็เลยส่งแบบประกวดเป็นชุดสะพานข้ามแม่น้ำแคว ส่งประกวด มิสแกรนด์ไทยแลนด์นะครับ ตอนนั้นก็ชุดนี้ก็ได้ top สิบ ครับผม จาก เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดครับ
มิสแกรนด์นครศรีธรรมราช ชุด หัตถศิลป์เครื่องถมเมืองนคร
สองพันสิบแปด ก็จะเป็นปีชุดหัตถศิลป์เครื่องถมเมืองนครครับ ก็คือชุดต้มยำกุ้ง ก็ได้ รางวัลชนะเลิศเลย ปีที่สาม ชุดกรุงเทพมหานครนะครับ ตอนนั้นก็ได้รางวัลที่หนึ่งอีก แล้วก็ปีสุดท้ายคือปีล่าสุด สองพันยี่สิบ เป็นชุด Floating Market of Siam ชุดตลาดน้ำดำเนินสะดวกครับ ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับประเทศ แล้วก็ได้นำชุดนี้ไปประกวดระดับเวทีโลกก็คือ Miss Grand Inter ก็คือได้คว้ารางวัลระดับโลกอีกหนึ่งรางวัลครับ แต่ชุดแจ้งเกิดจริงๆนะครับ ก็คือต้องเป็นปีโกโก้อารยะสุภเลิกครับ คือชุดกรุงเทพมหานคร
Miss Grand Thailand.
เพราะว่าชุดนั้นถือว่าเป็นชุดที่เราได้ใช้ชื่ออาร์ทอัครัชเนรมิตศิลป์บนเวที แล้วก็เป็นชุดที่ชื่อเราอะได้ go inter ไปต่างประเทศด้วย จริงๆก็ทำยากทุกชุด แต่ให้ยากที่สุดน่าจะเป็นชุดปี สองพันสิบเก้า ชุดกรุงเทพมหานคร ด้วยในเรื่องของความเชื่อมันเป็นสิ่งที่คู่บ้านคู่เมือง เราก็กลัวว่าจะอาจจะไปกระทบต่อความศรัทธาของผู้ใหญ่ ซึ่งเรานำเอามา ดีไซน์เป็นชุดก็ศึกษาแล้วก็ถามอาจารย์ตลอดเลยว่าเหมาะไหมที่จะนำยักษ์ที่เป็นยักษ์คู่บ้านคู่เมืองน่ะมาอยู่กับชุด แต่เราไม่ได้มาลบหลู่ก็ยากในในตั้งแต่การออกแบบ แล้วก็ในเรื่องของ detail ค่อนข้างที่จะละเอียดมาก เพราะเราได้ไปศึกษาของจริงมาเลยครับว่าส่วนยักษ์ส่วนที่เป็นชฎาที่เป็นตัวเสื้อน่ะใช้วัสดุอะไรแล้วจะเราจะนำวัสดุนั้นน่ะมาดัดแปลงไงให้มันดูเบา แล้วก็ให้คล้ายของจริงมากที่สุด จุดเด่นก็น่าจะในเรื่องของเรากล้าเรากล้าที่จะคิด แล้วกล้าที่จะทำแล้วเราสามารถทำได้จริง ไม่ใช่ว่าเราคิดออกแบบให้อลังการ แต่ว่าเราไม่สามารถทำมันได้ อันนั้นก็จะไม่ถึงจุดหมายทำยังไงให้ชุดสามารถบอกเรื่องราวด้วยตัวมันเอง และให้คนที่เสพชุดเราอะรู้สึกอินไปกับชุดนั้น โดยไม่มีคำพูดหรืออะไรต่างๆ แล้วก็สุดท้ายในเรื่องของกลไกลูกเล่นนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นจุดเด่นที่เราสามารถที่จะเสริมเข้าไปแล้วก็ต้องทำมันออกมาให้ได้ตามที่เราคิดไว้ด้วยครับ ตอนนั้นเรา เราก็มีหลายตัวละครเลยที่เราที่เราอยากทำไม่ว่าจะเป็นนางสีดานะครับผมมัทนาพาธาแล้วก็สุพรรณมัจฉาอย่างที่บอกต้องทำคิดและสามารถที่ทำได้จริงด้วย แล้วก็ต่อยอดไป Miss Universe ได้ด้วย ก็ได้มีการเคาะแล้วว่าชุดที่เหมาะที่สุดก็คือนางสุพรรณมัจฉา ครั้งแรกที่เราสเก็ตชุดใช่ไหมครับ เราก็ให้ทีมงานอะดูก่อน ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าชุดนี้เป็นชุดที่เหมาะสำหรับ Miss Universe ที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ทีนี้เราก็ได้มีการคิดเพิ่มขึ้นไปอีกว่าชุดที่ได้รับรางวัลชนะเลิศจาก Miss Thailand Universe จะต้องไปแข่งในเวทีระดับโลก ซึ่งตรงนั้นนะคนที่ตัดสินคือต้องเป็นชาวต่างชาติที่มองรู้เลยว่านี่คือมาจากไทยแลนด์ เพราะฉะนั้นอะไรที่เป็นเอกลักษณ์ว่ามองเห็นแล้วว่านี่คือมาจากไทยแลนด์ก็คือสีธงชาติ เราก็เลยนำสีธงชาติเนี่ยมาประยุกต์เข้ากับตัวปลาแล้วมันเกิดความบังเอิญตรงที่ว่าปลาชนิดที่มีลายสีธงชาตินะครับเป็นปลากัดที่มีชีวิตอยู่จริง เจ้าปลากัดเนี่ยก็มีชื่อว่าไตรรงค์ก็เลยมีการนำชื่อปลากัดนะครับนำมาเป็นชื่อของชื่อชุดเราก็คือไตรรงค์อนงค์นาถสุพรรณมัจฉา ส่วนที่ทำยากน่าจะเป็นในส่วนของหาง เพราะว่าตอนแรกครับเราคิดถึงเรื่องของน้ำหนัก ว่าต้องเบานางงามจะได้แบบว่าไม่เจ็บ พอเราไป เบาเรื่องโครงสร้างเราไปเลือกใช้วัสดุที่มีค่อนข้างน้ำหนักเบาครับและเวลาเราไปบล็อกโฟมหรือไปตกแต่งเนี่ยครับมันเกิดโครงสร้างเปราะ ก็คือหักเลยก็เลยต้องเปลี่ยนหางเปลี่ยนโครงสร้างใหม่ครับออกใหม่เลยโดยเราใช้ประสบการณ์จากครั้งที่แล้วก็คือลดลดในส่วนของความหนาของโครงสร้างลงแต่ยังใช้ความแข็งแรงของตัวโครงสร้างเหมือนเดิมส่วน detail นั้นคือละเอียดยิ่งกว่าเดิมครับก็มีส่วนของเอ่อเครื่องฟองสบู่ครับที่ออกจากปากปลาตรงนั้นก็เป็นคำแนะนำจากพี่ พี่ปุ้ยนะครับอยากให้มีออกให้ปลาเนี่ยรู้สึกว่ามีการปล่อยฟองอากาศออกมาตลอดเวลาในการที่น้องกำลังเดิน present ตรงนั้นก็มีการทำขึ้นใหม่สำเร็จแล้วแล้วก็มีในส่วนของหัวครับหัวชฎาเราก็ได้มีการลดทอนตอนนี้เหลือแค่ประมาณหนึ่งฟุตครับเท่ากับหนึ่งไม้บรรทัดก็เท่ากับก็เหมาะสมกับน้องแมนด้าถามว่ากดดันไหมไม่กดดันเลยเพราะว่าอย่างที่ผมบอกอ่ะมันเกินคาดในสิ่งที่เราฝันมาแล้วใช่ไหมครับเราทำเต็มที่แล้วเราทำในสิ่งที่เราออกแบบที่เราคิดมาสมบูรณ์แบบแล้วคือทุกอย่างอยู่ที่น้องแล้วก็อยู่ที่ กรรมการที่จะเป็นคนตัดสินจะบอกว่าถ้าเราไม่คาดหวังเราจะไม่ผิดหวังแต่อันเนี้ยเราค่อนข้างที่จะแบบว่าเราสมหวังดีกว่าอย่างที่ผมบอกปี สองพันแปด เป็นปีที่ผม เห็นแรงบันดาลใจเล็กๆจุดนั้นทำให้ปี สองพันยี่สิบ นะครับได้เข้ามามีส่วนร่วมในการทำชุดประจำชาติจริงๆก็เป็นสิ่งที่เราไม่คาดหวังเลยว่าเราจะได้มายืนจุดๆนี้ในเมื่อเราได้รับโอกาสเราก็จะทำให้เต็มที่นะครับผมมากที่สุดเป็นอีกหนึ่งเวทีในตำนานนะครับที่เราอะใฝ่ฝันว่าอยากจะมีโอกาสทำชุดประจำชาติเราภูมิใจที่เราได้มีโอกาสทำชุดประจำชาติให้กับเวทีนี้ครับ ประสบความสำเร็จในเส้นทางนี้ก็คือที่สุดแหละครับเราไม่เคยคิดมาเลยว่าเราจะมาถึงจุดนี้ตอนนั้นคือคิดว่าอยากจะเป็นศิลปินเหมือนอาจารย์เฉลิมชัยอยากจะสร้างผลผลงานศิลปะแต่เมื่อทุกอย่างมันพลิกผันไปทำให้เราได้มีโอกาสเข้ามาอยู่ในวงการชุดประจำชาติในเมื่อเรามันมีโอกาสได้มาถึงจุดนี้แล้วไงเราก็ต้องคาดหวังไปถึงระดับโลกถูกไหมครับเพราะฉะนั้นชุดประกาศก็เป็นอีกหนึ่งความหวังที่เราหวังไว้และคิดว่าน่าจะเป็นจริงครับผม ฝากเป็นกำลังใจให้กับน้องอแมนด้านะครับที่จะสวมใส่ชุดประกาศไปประกวดเวทีระดับโลกแล้วก็สุดท้ายนะครับก็ฝากติดตามนะครับผลงานนะครับของอาร์ทอัครัชเนรมิตศิลป์นะครับได้ทางเพจอาร์ทอัครัชเนรมิตศิลป์เลยแล้วก็มีในในส่วนของช่อง YouTube นะครับอาร์ทอัครัชก็มีการทำคลิปวิดีโอสอนเทคนิคการทำชุดหรือเล่าเรื่องของก่อนที่จะมาเป็นชุดประจำชาติให้ทุกคนได้รับชมนะครับก็เป็นอีกคอนเทนต์หนึ่งแบบเล็กๆให้ทุกคนได้ติดตามครับผม